ก็สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ 5 ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายกำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เน็ตมีปัญหาเนาะเมื่อกี้สะดุดไปนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ยายหอมหวานก็ว่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายายหอมหวานนะคะ บอกว่าชอบน้องไข่ตุ๋นมากเลยจ้าค่ะ น้องเขาก็น่ารักตามแบบฉบับแมวบ้านๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อกี้นี้เน็ตสะดุดเนาะอาจจะมีที่อื่นอาจจะลมแรงมีขึ้นมีอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เลยทำให้เน็ตมันมาไม่ได้ ยายติ๋วก็บอกว่าสวัสดีไข่ตุ๋นนะคะ สามสาวก็สวัสดีคุณยายติ๋วนะคะ ยายติ๋วที่กดหัวใจรัวๆมาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณ 54 ล้านดวงใจ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกกำลังใจนะคะ แวะมาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาทักทายมาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ คลื่นโทรศัพท์เมื่อกี้มันหายไปนะคะ <laughs> ก็เพิ่งมาเนาะ
มันหายไป
มีคลื่นมันหายไป เป็นกับเน็ต สงสัยเน็ตเยอะเนาะตอนนี้มันดึงคลื่นกันไปคลื่นกันมาก็เลยทำให้เน็ตสะดุดนิดนึงนะครับ
อากาศ ว่างไว้
เป็นคลื่นเหมือนกันนะ
เราต้องว่างไว้มันจะเป็นไหม
ถือก่อนมันเป็นหมดทั้งสองอัน โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ86ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาว ไทยบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ <laughs> แวะมาทักทายนะคะถึงจะนิดเล็กน้อยแวะมาแวบ ก็ดีใจนะคะแวะมาทักทายเนาะขอให้แวะมาทักทายกันนะคะ คลื่นก็คลื่นอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่เนาะ แปรปรวนตลอด สวัสดีค่ะ88ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ แวะมาทักทายถึงจะแวะมานิดหนึ่งแวะมา แป๊บมาดูช่วยกันก็ดีใจแล้วนะคะแวะมาให้กำลังใจกันนะคะขอบคุณมากๆเลย แวะมาทักทายเนาะมาให้กำลังใจนี่ก็โอ้ชื่นใจแล้วค่ะ เป็นกำลังใจอย่างมากเลยมีความสุขค่ะที่เห็นทุกคนมาทักทายให้กำลังใจนะคะ แวะมาทักทายให้กำลังใจอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสามสาว ช่องสามสาวไทยบ้านโคกนี้ก็ ส่วนมากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพืชผักเนาะธรรมชาตินะคะธรรมชาติบ้านนาเรานี่นะคะ ว่าปลูกผัก ปลูกต้นไม้ปลูกพืชผลนะคะในการเกษตรและการใช้ปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เราจะเน้นพวกนี้นะคะเราก็เลี้ยงวัวเองนะคะเราก็มีปุ๋ยคอกโดยที่ เราไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเนาะเรามีปุ๋ยคอกที่ใส่ต้นไม้เราให้สวยงามนะคะ ขอบคุณ86ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายเนาะ ให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณ75ล้านดวงใจนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวในบ้านโคกนะคะ ช่วงนี้สามสาวก็อยู่กับน้องไข่ตุ๋นเนาะ นะคะ มาขอบคุณทุกคนนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ เราก็ดีใจนะคะ ดีใจมากนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่แวะมาทักทายกัน ขอบคุณ ป้าแจ๋วยายหอมหวานยายติ๋วนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกันนะคะ ขอบคุณ39ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลย72ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ตอนเย็นเราก็มาดูน้องไข่ตุ๋นเนาะ ช่อง3สาวนี่ก็จะเป็น แต่ละช่วงนี้ก็ไม่เหมือนกันถ้าช่วงเช้าเที่ยงบ่ายนี่ตอนเย็นนี้เราก็จะอยู่ที่บ้านสวนนะคะแต่ถ้ากลางคืนมาเราก็กลับ มาอีกบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะก็มาดูน้องไข่ตุ๋นเนาะ ทักทายน้องไข่ตุ๋นนะคะในช่วง ทุ่มหนึ่งถึง ประมาณสัก3 ทุ่มเนาะ2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มแล้วก็จะ อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะทักทายกันขอบคุณมากนะคะ62เฮ้ย60ล้านดวงใจอยากได้เยอะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะอ๋อได้จริงๆเนาะ65ล้าน <laughs> จะพูดเอาเยอะๆนะคะขอบคุณ65ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทาย ให้กำลังใจกับ3สาวในบ้านโคกนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
หนาว
ขอบคุณมากๆค่ะส่วนมากอย่าพูดเยอะเอาเยอะนะคะเพราะว่าอยากให้ได้เยอะๆนะคะกำลังใจ จะได้มีพลังเนาะ พลังพูดคุยนะคะแวะมาทักทายก็ดีใจ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกคนส่งเสียงมานะคะแวะมาทักทายค่ะ แวบมาก็ได้นะคะขอให้แมวแวะทักทายกันนะคะ ข้อสำคัญก็อย่าลืมกดติดตามเนาะกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันนะคะ งานที่เสร็จแล้ว
อืม
งานที่เสร็จแล้ว
มันเห็นบ่ได้เพราะว่ามันหมุนมันแตกเลยบ่ฮู้อันใดเป็นหน้าใด
เอาก็เป็นอะไรนะ
ต้องไปดูที่คอมอย่างเดียว
โอ้ยไม่นั่นดิ ยายหอมหวานบอกว่าตุนหลับหรือยัง
น่าจะหลับนะนอนหลับสบายเลย
ตาพลืมเบิ่งอยู่ได้นะ
อืม
<laughs> อิตาน้อยสิ่งบ้านทางบ้านเราว่าสิ่งตาน้อยนะคะ
สิงตาน้อยใส่
สิ่งตาน้อยใส่แต่ถ้าภาษาบางกลางก็คือแอบดูเนาะ หลีตาดูนะคะหลีตาดูเนาะ
อืมแต่ดู
<laughs> บางทีพูดไปก็คิดว่าตัวเองพูดถูกนะคะก็ตกอีปุกตลอดนะคะ <laughs> ตกภาษา ตกภาษานะคะ ขอบคุณมากนะคะ28ล้านดวงใจเนาะ ที่แวะมาให้กำลังใจนะคะเอาตกใจแล้วได้ยินเสียงตัวผู้มาแล้ว
อืม
เอาตกใจแล้วตกใจแล้วตกใจแล้ว อย่าเพิ่งไปไหนนะตุนนะเพื่อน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 ดูอยู่นะเอา หยุด อย่าเพิ่งไปไหนนะ ตุนนะ เดี๋ยวฉันก็จะลงไลฟ์นะ ให้พักผ่อนเหมือนกัน ฉันจะทำเป็นช่วงๆคลิปไลฟ์สั้นๆนะคะ ไม่ได้ไลฟ์แบบนะคะแบบสั้นๆ พอคุยกันสักหน่อยเนาะ
เบอร์เบอร์แล้วเบอร์เบอร์แล้ว
34 ล้านนะ34 ล้านตอนนี้ ขอบคุณมากนะคะ เป็นไงทุกคนก็ ปีใหม่ก็โชคดีทุกคนเนาะ ปีใหม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ ในปีใหม่ก็อวยพรกันก่อน ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีกำลังใจในการทำงานนะคะ โอ้ เข้าใจแล้ว นี่ไง ไม่ต้องไปเอายก <laughs> ลืมว่าเขาให้เคลื่อนแบบนี้นะ
ใคร
ตัวเองยกเสาเลย ขอบคุณมากนะคะ 23 ล้านดวงใจ นอนสิคะ ได้ยินเสียงตัวผู้มาแล้วก็ ตื่นตกใจเลย นอนลง นอนลง
ผู้บ่าว
เหมือนพูดรู้เรื่องเนาะ บอกให้นอนลงก็นอนลงนะนี่ โอ้ น่ารัก น่ารัก น่ารักจุงเบย ไม่ถึง6 โลแล้วบ่ <laughs> น้ำหนักน่าจะถึง6 กิโลแล้ว เหมือนเจ้าของบ้านเลย หุ่นเหมือนเจ้าของบ้านเลย กินเก่งเหมือนกันเลย <laughs> ยายติ๋วบอกว่าน่ารักจุงเบย เออ น่ารักจุงนะคะ สามสาวบอกว่าต้องเพิ่มเข้าไปคือน่ารักจุงเบยนะคะ <laughs> หันหน้ามา ตุน อิก <laughs> ไม่รับมุกเลยน้องตุน หันหน้ามาก่อนสิ หันหน้ามาก่อนสิครับ <laughs> ไม่ยอมหันหน้ามาเลย กึ๊บ หันหน้ามา เอียงให้อีก หันหน้ามา ตุน ตุน นะ ขอบคุณมากนะคะ 12 ล้าน 13 ล้านดวงใจที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ตื่นละ หลับไม่สนิทหรอกค่ะ ได้ยินเสียงพรรคพวกเดียวกันเนาะ ก็ตื่นขึ้นมาได้ ยิ่งได้ยินเสียงของตัวผู้
ตาเพิ่น ตาเพิ่นบองเบลให้นะตาเพิ่น
ตาบ้องเบลขนาดเลยแล้ว
ตาบองเบลมากเลย สังเกตมันหายมา
ได้ยินเสียงผู้บ่าวตาบ้องเบลเลยบ่ ฮะ
เพิ่นไม่เห็นใส่อันนั้นตรงนี้
สงสัยได้ยินเสียงผู้บ่าวตาลืมตาโตเลย
อืม
<laughs> ตาโตขึ้นมาเลยนะคะ ว่าเอ๊ะเสียงอยู่ไหนเนาะ มองไกลเลยนะ มองเลย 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 ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่กดสติกเกอร์รัวๆมาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณ 14 ล้านดวงใจ 15 ล้านดวงใจ เอา 150 ล้านเลย 150 <laughs> ล้าน 15 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แวะมาทักทายกันนะคะ แวะมา แวะ หรือแวะมาก็ดีใจนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ10 ล้านดวงใจนะคะตอนนี้10 ล้านดวงใจ เอาสัก100 ล้านดวงใจก็ดีเนาะจะได้มีกำลังใจ จะพูดทั้งวันเลยถ้าได้100 ล้านดวงใจนี่ จะพูดจนถึงเท่าไหร่ดี6 ทุ่มถึง <laughs> ค่อยพักดีไหม ไม่มีการพักคงจะ คอแห้งเนาะ
คอแห้งหมดฮะ
คอแห้งเนาะไม่ดีนะคะต้องมีการพักเป็นช่วงๆต้องพักเป็นช่วงๆเนาะ
เสียงจะไม่มีนะตัวนี้เสียงไม่มีนะ
สัก15-20 นาทีแล้วก็พักอะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ14 ล้านดวงใจนะคะที่แวะมาทักทายให้กำลังใจนะคะ พูดไปมาขอ100 ล้าน <laughs> พูดในสิ่งที่น่าเป็นไปได้เนาะ
เท่าไหร่นะตัวนี้นะ
ตอนนี้14 ล้านค่ะ14 ล้าน ดวงใจนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกเนาะขอบคุณมากๆเอ๊ะทำไมลงเร็วจังเลยเหลือ5 ล้าน
<laughs>
5 ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะแวะมาทักทายนะคะ สาวๆก็จะประมาณ15-20 นาทีอะไรก็จะพักเป็นช่วงๆนะคะจะลงแล้วก็ขึ้นไลฟ์ใหม่ตลอดนะคะ
น่าจะ
เราก็รอนิดหนึ่งนะคะ รอกำลังใจนิดหนึ่งนะคะ
พัก 8 ล้านไหมตัวนี้
ตอนนี้เป็นล้านดวงใจขอบคุณมากๆเลยนะคะแวะมาทักทายเนาะ กำลังใจสำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นล้านดวงใจดีใจมากเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาทักทายให้กำลังใจกับสามสาวไทบ้านโคกนะคะ
พอดีเราขึ้นลงบ่อยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย
น้องตุน ขึ้นลงบ่อย
มือถือแบตเราจะ
ตอนนี้เหลือ4 ล้านแล้วเหรอคะ
คงขออนุญาตหน่อย
ขอสัก5 ล้านก่อน <laughs> ขอ8 ล้านก่อน <laughs> น้องไข่ตุ๋นโชว์หน่อยโชว์หน่อยขอกำลังใจหน่อยน้องตุ๋นหันหน้ามาขอกำลังใจเพิ่มหน่อยค่ะ ขอกำลังใจเพิ่มหน่อยค่ะน้องตุ๋นหันหน้ามาหน่อยสิคะ จะได้มีคนแวะมาทักทายขอบคุณมากนะคะ
เห็นไหม พารวยเนี่ยหันหน้ามาหน่อยหันหน้าปุ๊บเลย
ขอบคุณมากนะคะ เห็นไหมเหลือ1 ล้านเลยไข่ตุ๋นไม่หันหน้ามาหันหน้ามาลูก
หันหน้าไม่พอแล้วไหม
เดี๋ยวหันหน้ามาลูกหันหน้ามาครับหันหน้ามา หันหน้ามาไข่ตุ๋นมาจะได้เพิ่มหลายล้านหน่อยมา หันหน้ามายิ้มด้วย ยิ้มด้วย
เออ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ หันหน้ามาดีๆนะคะจะได้กำลังใจเพิ่มหน่อยหัน